โอ้โห ดูคนทำแบบ โอ้โห ดูทางค่อยๆโผล่มา โอ้โห มีความศิลปะเหลือเกิน โอ้ สุดยอดมาก คนทำแบบเกรียน ดูดิเขาแบบมีการแบบพื้นหายพื้นพังอย่างนี้ด้วยอ่ะ อ๋อ ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับไปครั้งสำหรับ Mini World อีกรอบหนึ่งนะ ผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะ เราจะไปเล่น map กระโดดรังผึ้งกันนะฮะ คือ map กระโดดของเราเนี่ยฮะ เหมือนอยู่ในรังผึ้งเลยเห็นป่ะฮะ มีความสวยงามมากๆฮะ map นี้ฮะ สร้างโดยคนที่ชื่อว่ามิโอดิสึนะฮะ ก็ user ID ตามนี้ได้เลยฮะ ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้เลยฮะ ซึ่งเกม Mini World เนี่ยเป็นเกมโหลดฟรีถ้าเกิดใครยังไม่มีฮะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่คำอธิบายใต้คลิปฮะ หรือ QR code ด้านข้างหน้าจอได้เลยฮะ หรือ search ไปที่ App Store Play Store Mini World ได้เลยฮะ โอเคฮะ เรามาต่อกันเลยแล้วกันฮะ map นี้ฮะ สร้างเสร็จๆร้อนๆอยู่เหมือนกันนะฮะ ดังนั้นฮะ เราก็จะเป็นคนกลุ่มแรกๆได้เล่นแบบนี้ฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย เย้ แล้วไหนดูซิเป็นยังไงบ้างอู้มีเพลงในเกมด้วยอ่ะ อ๋อ น่าเศร้าจัง <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนครับผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเพลงในเกมนะฮะ โอเคฮะ ดูที่หน้าจอนิดนึงฮะ คือรู้สึกว่าเหมือนมีปุ่ม setting ด้วยเหมือนกันฮะ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูแล้วกันฮะ ก็กดเข้าไปดูซิมีอะไรบ้าง โอ้ น่าสนใจมากเลยฮะ มีทั้งหมด 20 ด่าน โอเคฮะ เรา game setting แล้วเราสามารถปิดเพลงได้ใช่ไหม เฮ้เลิศขอบคุณคนทำ map มากฮะที่อำนวยความสะดวกให้เรานะฮะ โอเค ความซวยมาเยือนฮะ ปุ่มกากบาทเพื่อปิดหน้าต่าง มันไปชนกับ minimap โอเค ดีเหลือเกินฮะ ก็ถ้าเกิดสมมติใครอยากจะ เราจะปิดยังไงอะใช่ไหมฮะเราจะปิดยังไงฮะ เราจะปิดยังไงฮะ วิธีคนฉลาด 2020 ฮะ เดี๋ยวนี่ปีอะไรละ2022 นี่ฮะ ก็คือเราย่อจอให้เล็กลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะ แล้วเราก็ยืดเกมมานิดนึง นี่ไง โอเคฮะ ปุ่มปิดใช้งานได้แล้ว เยี่ยม ไม่ต้องสงสัยนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ Windows นะฮะ แค่ยืม background เข้ามาใส่เฉยๆฮะ ถามหน่อยฮะ Windows เขย่าแบบนี้ได้ปะล่ะ เย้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  <laughs> สนุกกันเลยทีเดียวฮะ นั่นแหละฮะ เป็นระบบปฏิบัติการ Linux ไม่แนะนำให้ลองใช้นะฮะ อ๋อใช่ฮะ ถ้าเกิดสมมติใครอยากจะเอาเมาส์มากดปุ่มตรง setting ตรงนี้เนี่ยฮะ ก็คือต้องกดปุ่มตัวหนอนนิดนึงนะฮะ หรือตัวเปลี่ยนภาษาที่คีย์บอร์ดนั่นแหละฮะ เราก็จะสามารถเอาเมาส์เนี่ยฮะไปกดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ โอเคฮะ เรามาเริ่มกันต่อเลยแล้วกันฮะ อันนี้คือตัวป้ายบอกทางใช่ไหมฮะ อ๋อ มีความหรูหราฟู่ฟ้า อ่ะ ซึ่งมันก็เป็นจุดเริ่มต้น มันมีทั้งหมด 20 ด่านใช่ไหม ก็มาดูกันสิฮะว่า map นี้จะยากหรือเปล่านะ แต่ส่วนใหญ่นะคนที่ทำ map อันนี้เนี่ยมิโอดิสึอ่านชื่อถูกเปล่าเขาไม่รู้เหมือนกัน ส่วนใหญ่ map ของเขานี่ก็ค่อนข้างดีหลายๆ map เลยนะฮะ แล้วนี่คืออะไรนะฮะ คลิกเพื่อ save คลิกเพื่อ save ปุ๊บ อ๋อ <laughs> ไม่ธรรมดาอุ้ย นี่ขนาดตัว save นี่แบบยังทำไม่ธรรมดานะ แล้วนี่ตัวอะไร <laughs> โอ้ยไต่แล้ว map กระโดดผึ้งไงจำได้ไหมฮะ และนี่ไงฮะคือผึ้งของเราไต่แล้วผึ้งจมูกแดงซะด้วย นี่ผึ้งหรือตัวตลกเนี่ย คือมันก็แบบมันก็น่าเอ็นดูดีเหมือนกันนะ แบบเหลี่ยมๆมันน่ารักแบบตลกตลกอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ คือผึ้งหน้ายิ้มที่เหลี่ยมๆโอ้โหเอกลักษณ์เกมเหลี่ยมๆ Mini World จริงๆเลยฮะ ไม่รู้ว่ามันก็น่ารักแบบเหลี่ยมๆนะโอเคฮะเรามาเริ่มกันต่อเลยแล้วกันฮะก็คือเราต้องมาตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ลูกศรมาตรงนี้โอ้น่าสนใจ มันจะมี map กระโดดสักกี่ map อะที่ว่ามันมี โอ้ no มันจะมี map กระโดดสักกี่ map ฮะที่ว่ามันมีป้ายบอกทางลักษณะคล้ายแบบนี้ด้วยใช่ไหมเนี่ยไอ้โอ้ยเกือบเลยเนี่ยฮะมันมีป้ายบอกทางเงี้ยซึ่งบาง map เนี่ยฮะมันไม่มีป้ายบอกทางเป็นไงฮะหลงทางนะฮะอันนี้คือป้ายบอกทางเขาแบบแหลมเลิศมากนะฮะโอเคฮะไปด่านต่อไปกันได้เลย ด้วยความสงสัยและอยากสนฮะใน setting เขามีอะไรบ้างเนี่ยฮะมีแคมราจะถ่ายรูปเหรอเดี๋ยวนะ เพื่อ 1 2 3เพื่อ <laughs> อะไรเนี่ยแล้วก็มีผู้สร้างuser ID คนทำ map ก็ตามนี้ว่ากันไปสามารถสนับสนุนคนทำ map ได้ถ้าเกิดสมมติชอบอะไรเงี้ยก็กดเล่นโฆษณาให้เขาหรือว่าซื้อของในร้านค้าเขาอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าพอดีผมเล่นในคอมนะครับผมเลยไม่มีสิ่งที่เรียกว่า M point อะไรเงี้ยฮะไม่เนี่ยไม่พออ่ะน่าเศร้าไปดูโฆษณาในมือถือเอาแล้วกันค่าขนมนิดๆหน่อยๆนะฮะของคนทำ map มีอะไรไหมวิธีเล่นอ่ะ ไปกันต่อฮะงั้นเราก็มาตรงนี้ฮะแล้วเราก็ save เย้เอ้ย โอ้โหดูคนทำ map โอ้โหดูทางค่อยๆโผล่มาโอ้โหมีความศิลปะเหลือเกินโอ้สุดยอดเลย คนทำ map เกรียน ดูดิเขาแบบมีการแบบพื้นหายพื้นพังอย่างนี้ด้วยอ่ะอ๋อ ก็เข้าใจแล้วแบบพื้นมันแบบไม่ค่อยมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยโอเคฮะเรากระโดดหวังว่าพื้นคงจะมาหายอีกนะฮะคนทำแบบจ๋าอย่าทำให้ตกใจนักดิปะโถ มีการกระโดดแล้วแบบพื้นหายด้วยดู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 เธอทำทำไมถึงทำกับฉันได้ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ยฮะดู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 เธอทำเย้ อ๋อเริ่มใหม่อีกดูดูดูโอเคครับรอดแล้วมา save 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 สักนิดนึงฮะ save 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 เย้ ปุ่ม save เขานี่มันช่างอลังการดีเหมือนกันนะเนี่ยแบบไอคอน save แบบเย้ <laughs> แหมคนทำ map เขาก็อารมณ์ดีเหลือเกินนี่เราอยู่ส่วนไหนของ map นี้เนี่ยฮะเราต้องขึ้นไปถึงข้างบนใช่ไหมเนี่ยโอเคน่าสนใจฮะ20ด่านมาดูกันซิว่าด่านหลังๆเนี่ยจะยากหรือเปล่าฮะแล้วเอ๊ะ เดี๋ยวเลยเอ๊ะ โอ้ โอเค เอ๊ะโอ้บันเทิงคนทำ map พื้นค่อยๆโผล่มาโอเค อันน่า โอเคฮะแหมคนทำ map เขาก็อารมณ์ดีเหลือเกินโอเคอันนี้เขาบอกว่าอะไรระวังลาวาปะ เมื่อกี้อ่านไม่ทันน่ะเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ <sighs> ขอโทษแล้วกันอ่ะไปไปไปฮะเรารีบไปกันแบบเร็วๆนิดนึงแล้วกันฮะคือมันเหมือนมันมีอะไรน่าตื่นเต้นก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เนี่ยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะเหยียบปุ๊บพื้นรู้ โอ้โอเคครับคนทำแบบเขาวางยาแบบนี้เราไม่ควรยืน ตรงนี้นานนะฮะเหมือนพอเรายืนนานปุ๊บพื้นมันจะถล่มไงไม่รู้อ่ะดูนะดูนะดูนะเนี่ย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  เนี่ยไป คนทำแบบเขาตื่นเต้นเนี่ยฮะเขาทำอะไรก็ไม่รู้โอเคฮะเราไปกันต่อแบบรวดเร็วนิดนึงอย่ายืนนานอย่ายืนนานอย่ายืนนานเย้ โอ้เป็นแบบที่ตื่นเต้นกับชีวิตดีฮะอ๋อ save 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 เย้ อะไรครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห ผมเกลียดไอ้เจ้าไอ้ ลาก่อนโลกอันโหดร้ายไม่ ผมเกลียดไอ้เจ้าด่านหมุนๆอย่างเงี้ยอ๋อนี่แน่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 นี่นี่ กระโดดบ่อยๆฮะแมปอันนี้เนี่ยเราห้ามยืนเฉยๆเด็ดขาดมัน อ๋อ ระวังหนามผึ้งโอเคฮะเราคงจะไม่โดนหนามผึ้ง อะละมั้งโอ้ยแมป มันผมขอเรียกว่าแมปลูกชิ้นปิ้งแล้วกันนะฮะอันนี้ด่านลูกชิ้นปิ้ง save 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 โดยด่วนเลยฮะจุด save อยู่ไหนฮะโหยหาจุด save มากเอ๊ด่านที่เท่าไหร่เนี่ยด่านที่5เพิ่งด่านที่5มีทั้งหมด20ด่านตายแล้วโอเค คนทำ map เขาก็อารมณ์ดีเหลือเกินฮะเรารีบไปกันดีกว่านะฮะมันดูอันตรายเหลือเกินแถวเนี้ยอ๋อยาโอ้ยนั่นไงโดนหนามผึ้งเข้าแล้วโอ้ยตายตายตายมันก็คงไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นหรอกมั้งนะฮะเรารีบ save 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 เย้ พอ save ปุ๊บรู้สึกปลอดภัยเขาบอกว่าระวังพื้นร่วง พื้นร่วงงั้นเหรอโอเคฮะพื้นร่วงระวังเพื่อ โอเคโอเค ก็ที่เขาเขียนน่ะก็ถูกแล้วระวังพื้นร่วงซึ่งมันก็โอเคได้ดี ห้าม อยู่กับที่นานๆอะไรอย่างนี้ไงอ่ะตรงนี้พักได้ใช่ไหมโอเคฮะแล้วไปไงต่ออ่ะ เฮ้ เราจะไปไงต่ออ๋อพื้นมาแล้วนี่ไงโอเคฉลาดฉลาดฉลาดโอเคเรารีบไปดีกว่าฮะโอ้ย ขอบคุณครับ ค่อยๆค่อยๆใจเย็นฮะรอแป๊บนึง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 พื้นจงมาพื้นจงมาโอเคครับพื้นมาแล้วฮะเรารีบไปดีกว่าฮะก่อนที่พื้นจะหายเย้พื้นจะหายไม่อย่าเพิ่งหายพื้นว้าวอ่ะตรงไหนพื้นหายบ้างเย้โอเคฮะแป๊บนึงนะตรงนี้พื้นหายไหมแป๊บนึงนะขอดูก่อนขี้เกียจเริ่มใหม่ไงมันเสียเวลา อันนี้ไปได้ไหมรู้สึกไม่ไว้ใจคนทำแบบอ่ะได้มั้งโอเคฮะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเย้เย้ อะไร ลองลากเพื่อนมาเล่นแบบนี้ดูก็ได้นะฮะมันน่าจะหงุดหงิดใช้ได้เลยฮะเนี่ยพื้นขยันหายดู แหมเป็นแมปที่แบบบันเทิงกับชีวิตดีเหลือเกินฮะสถานีรถไฟฟ้าสถานีหนึ่งเลยนะเนี่ยฮะเล่นแล้วก็เพลินจิต <laughs> เพลินจิตหรือเครียดกับจิตก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเครอแป๊บนึงฮะพื้นตรงนี้ใช่ไหมพื้นตรงนี้ใช่ไหมโอเคฮะแล้วก็อย่างนี้นิดนึงเฮ้ยโอเคฮะรีบไปดีกว่า อย่าถามผมนะว่าผ่านได้ยังไงไม่รู้โอเคครับเรา save ก่อนเลยแล้วกันฮะอันนี้อะไรเนี่ย หอกหิน เอามาทำไมอ่ะเราต้องสู้กับตัวอะไรแน่เลยถ้าเกิดเขาให้หอกมาแบบเนี้ย เขาเขียนว่าอะไรอ่ะอุ๊แป๊บหนึ่งนะเราต้องทำอะไรอ่ะ เลเวล6ด่านที่6ให้ทำอะไรด่านที่7ระวังพื้นร่วงไม่ใช่แป๊บหนึ่งนะฮะ เราต้องทำอะไรอ่ะ กำจัดผึ้งอ๋อเขาให้เรากำจัดผึ้งได้ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ฮะได้นี่แน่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 โอ้โหน่ารักจังเลยนี่แน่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 ตีตีตีนี่แน่นี่แน่ต้องสงสารผึ้งอ่ะอ๋อทำไมเราต้องแบบตบเขาด้วยอ่ะนี่แน่นี่แน่อุ้ย อ๋อน่าสงสารนะแต่ว่าโอเคฮะเราก็ได้คันโยกขันสามานะฮะได้สวิตช์มาแล้ว แล้วโอเคฮะเราต้องไปไหนของเราเนี่ย เราต้องไปไหนฉันมาทำอะไรที่นี่เอาตรงนี้ไปไม่ได้นะฮะ อ๋อกระโดดกระโดดมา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 เอานี่ไงเอาคันโยกแปะตรงนี้อ้าวโอเค เข้าใจแล้วโอเคโอเคแล้วยังไงกับชีวิตเราก็มาตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ นี่ลูกศรอยู่ตรงนี้ลูกศรอยู่ตรงนี้ มันมองไม่ออกจริงๆนะเนี่ยฮะมันเป็นเกม Mini World จริงๆนะเนี่ยฮะ Mini World Only จริงๆเนี่ยดูโคมไฟเขาสิฮะโอ้โหมันช่างสุดยอดซะเหลือเกินโอ้ยกระโดดแล้วก็แบบลายตา ทางลงอยู่ไหนเนี่ยมาเคลียร์กันก่อนช่วยด้วยมองทาง พื้นมองไม่ออกอ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บ่นโวยวายไปก่อนก็มันมองไม่ออกจริงๆอ่ะ ไหนดูซิเขาให้เราไปข้างหน้าใช่ไหมอ่ะได้โอ้โหง่ายๆอุ้ยถ้าเราตกลงไปจะตายแมวไหมผมไม่ตายหรอกมั้งเย่ เย่ หาสวิตช์ใต้น้ำอ่ะโอเคครับสนุกกับชีวิตแล้วหาสวิตช์ใต้น้ำโอ้โหแล้วเราจะจมน้ำตายไหมเนี่ยสวัสดีครับ เราหายใจใต้น้ำได้ไหมหายใจใต้น้ำได้ ยอดมาหาคันโยกใต้น้ำกันดีกว่าฮะมันจะต้องอยู่สักที่หนึ่งไม่ต้องกลัวจมน้ำนะฮะมันมีเอฟเฟกต์หายใจใต้น้ำอยู่ฮะต้องมีสักทางต้องมีสักทาง ถ้าชีวิตมันจะง่ายอะไรขนาดนี้ก็ดีครับขอบคุณฮะต้องมีสักทางต้องมีสักแล้วเราจะออกจากทางที่นี่ทางไหนฮะ เราจากที่นี่ยังไงเราจะออกจากที่นี่ยังไงเราจะออกจากที่นี่ยังไงโอเคฮะเจอทางออกแล้วนี่อะไรอ่ะแป๊บนึงนะโอเคครับไม่มีอะไรฮะทางออกอยู่ตรงนี้อุ๊กระตุก โอเคออกตรงนี้ เย่ ด่านที่9โอ้รู้สึก ระวังไฟลวก รู้สึก map แต่ละ map แต่ละด่านนี่เขาพยายามจะฆ่าเรานะเนี่ยฮะเรารีบไปดีกว่าฮะก่อนที่ว่ามันจะมีอะไรน่าตื่นเต้นโอ้โอ้แม่เจ้าโอ้ โอ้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 โห ขอโทษนะนี่มัน map สงครามโลกหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะทำไมมันน่าตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ save ครับ save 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 เย่ ด่านอะไรฮะเขาวงกต ดูวัสดุที่เขาใช้ในการทำ map สิฮะสภาพวัสดุโอเคครับบล็อก diamond บล็อกทองบล็อกสีเขียวโอเคดีอะดีดีดีเราจะหาทางออกจากที่นี่ฮะไม่ว่ายังไงก็ตามออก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 ว้าวว้าวว้าวซึ่งเขาวงกตเอาจริงฮะมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกฮะถ้าเกิดมันไม่มีตัวอะไรมาแบบแด่เราอะไรอย่างเงี้ยฮะตัวที่แบบคอยจ้าเอ๋เราอะไรอย่างเงี้ยนี่ไงผ่านเรียบร้อยยังไม่ใช่เราแป๊บนึงนะฮะโอเคครับผ่านแล้วนี่ไง save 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 อย่าง save อย่าง save เอ้ ด่านอะไรด่านขนมหวานเอาแล้วฮะ <laughs> เล่นเสร็จปุ๊บหิวกันต่อ นี่เราอยู่ส่วนไหนของโลกแล้วเนี่ยอ๋อ เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะฮะอันนี้ด่านที่11ซึ่งมันจะค่อนข้างยากอยู่พอสมควรฮะระวังตกเป็นเศษนิดหนึ่งนะฮะอุ้ยมัน ด่านหมุนๆเราเกลียดนายเดานะเราห้ามตกไปข้างล่างเด็ดขาดงั้นเราจะตายรอดได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันโอเค เราก็ลงไปข้างล่างใช่ไหมเราจะโดนใบพัดปั่นไหมเนี่ยเย้ ด่านที่12พูดถึงแบบนี้มันก็มีความสวยงามดีเหมือนกันนะฮะเอาจริงโอเค Save เย่อ๋ออันนี้มันเป็นด่านเกี่ยวกับผึ้งถูกต้องไหมฮะดู item อาหารเขาสิฮะน่ากินยังเลยอ๋อน้ำผึ้งใช่โอ้ยน้ำผึ้งอร่อยมากเอาจริงๆกินแล้วอ้วนมากแต่ว่าแบบ มันหวานหวานอร่อยอร่อยน่ากินมากเลยดูดิ มันคือชิ้นส่วนรังผึ้งใช่ไหมมันกินได้ใช่ไหมมันน่าจะมีคนมันน่าจะกินได้แหละเอาจริงแต่ว่าผมไม่เคยกินนะฮะแล้วมันก็ดูน่ากินมากๆเลยขอกินแป๊บหนึ่งนะฮะ เอ้า คือถ้าไม่เกรงใจไขมันที่พุงของผม <laughs> ผมก็จะไปหาน้ำผึ้งมากินนั่นแหละได้ยินใช่ไหมได้ยินใช่ไหม อย่าตีมากเลยเจ็บพุงไม่เข้าใจสัจธรรมโลกเหมือนกันนะทำไมของอร่อยมันต้องอ้วนด้วยเนาะใช่ไหมฮะแล้วของสุขภาพดีๆเป็นไงฮะ ไม่ค่อยอร่อยเท่าที่ควรเนาะใช่ป่ะใช่ป่ะของอ้วนๆอย่างเงี้ยฮะโอ้น้ำวงน้ำหวานนี่แบบโอ้ยอร่อยอร่อยอะไรเนี่ยให้ดันวัว ให้ดันไปไหนอะ ให้เอ๊ะให้ทำอะไร อ๋อก็คือต้องอ๋อโอเคโอเคโอเคเขาให้เราดันวัวได้ได้ได้ดัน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 มันเป็นแผ่นอะไรสักอย่างที่ว่าคนเหยียบไม่ได้แต่ว่าสัตว์เหยียบได้ ใช่ไหมอ๋อโอเคขอบคุณครับเปิดประตูก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูพ่อใครมาก็อยู่สบายแล้วนี่นะไปไปไปลูกไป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 เย้ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูว่าใครมาก๊อกก๊อกก๊อกปิดประตูโอ้ไม่ใช่ลืมไปเวอร์ชันใหม่วัวขวิดได้มันไม่ใช่วัวมันคือแควดนะฮะแรดกับวัวผสมกันแควด แป๊บหนึ่งนะโอ้ยเกลียดเธอวัวกับแรดรวมกันเป็นแควดอย่าไปตบเขาฮะอย่าไปตบเขา ไม่ ตันแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งโอเคอะด่านอะไรก็ไม่รู้โอเค เปิดประตูให้เราหน่อย ไอ้เจ้าแควดเปิดประตูยืนนิ่งๆให้เราหน่อยสิปะโถเอ้ยโอเคครับไปแล้วเย่ โอ้ยกว่าจะได้แต่ละด่านนะเนี่ยฮะถือว่าเป็นแบบแปลกๆดีเหมือนกันนะเนี่ยโอเคมาถึงด่านที่14เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเราโอ้ ได้ยินเสียงเหมือนตัวยิงธนูได้ยินเสียงเหมือนตัวยิงธนูอ่ะอ๋อ เขาคงไม่ทำอะไรเราใช่ไหมฮะไปกันต่อเย่เย่ ด่านหลังๆคงไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้วล่ะฮะโอเคโอเค โอ้โหมีอะไรตื่นเต้นไหมน่าจะหมดความตื่นเต้นแล้วล่ะฮะแบบนี้อ๋อ save เย่เนาะเนาะเนาะคุณพึ่งเนาะอีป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 ี โอเคผมรู้สึกว่ามันมีตัวอะไรตื่นเต้นแถวๆนี้จริงๆด้วยฮะนี่ไงมันมีตัวยิงธนูใส่เราอยู่อะใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยมันมีตัวอะไรแป๊บหนึ่งนะโอเคฮะ โอ้ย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 สวัสดีฮะใช่ไหมใช่มันมีตัวยิงธนูตรงนี้ด้วยนี่แน่นี่แน่นี่แน่แป๊บหนึ่งนะนี่ว้าย ใช่มันมีตัวยิงธนูตรงนี้เอ๊ะสวัสดีฮะอาจารย์อ๋อเราจะทำไงกับชีวิตดีอะเราผ่านไปแบบดีๆไม่ได้แน่เลยฮะเราจิ้มเขานะจิ้ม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 นี่แน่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 โอเคฮะเรารีบมาตรงนี้ดีกว่าโอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่ายิงกันดิอย่ายิงกันสิอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงโอ้โอเคฮะผมตื่นเต้นไปก่อนอ้าย อ๋อ เฮ้ยตอนนี้ช่วงแรกๆมันเป็นช่องว่างของเกมเราจะรีบวิ่งไปด้วยความรวดเร็วแล้วเราก็ผ่านด่าน น่าเกลียดจริงๆคือถามว่าเป็นแบบที่ยากไหมมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นแต่มันก็แบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็แบบเล่นเพลินๆนะฮะอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแป๊บหนึ่งทำโอ๊ยเดี๋ยวเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงฮะคีย์บอร์ดผมค้าง ได้ละได้ละ เมื่อกี้มันเดินเองไม่หยุดให้อะไรอ่ะตามหาคันโยกเหรอให้ตามหาสวิตช์เหรอหาสวิตช์กดให้หาสวิตช์กดหาสวิตช์เพื่อกดงั้นคนทำ map เขาควรจะซ่อนสวิตช์ไว้ตรงไหนคือมันก็มองค่อนข้างยากเหมือนกันนะเนี่ยฮะเขาอาจจะซ่อนไว้ตรงที่มันไม่มีข้าว นี่ ใช่ปะใช่ ใช่ไหมใช่ไหมผมว่ามันเอ๊ะมันแป๊บหนึ่งนะมันเอ๊ะใช่ไหมใช่ไหม <laughs> สุดยอดจริงโอเคนั่นแหละหลักการคนทำแบบเขาก็จะประมาณนี้แหละเขาจะซ่อนไว้แบบนี้โอเค ใกล้จบแล้วใช่ไหม save ด่านที่17โอเคก็เป็น map กระโดด map หนึ่ง ทำไงฮะเราต้องขึ้นมาข้างบนตรงนี้อ่ะฮะ มาตรงนี้นิดนึงขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันเป็น map ที่ว่าดีนะคือเขามีป้ายเนี่ยคอยนำทางเราอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่มีป้ายบอกทางนี่บอก what the mail ป้ายบอกทางนี่คือหลงทางเลยเนี่ยตัวอะไรอ่ะปูนปูนดองดองมนุษย์ต่างดาวแน่เลยฮะ save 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 สวัสดีครับโอ้ไม่มนุษย์ดาวโอรัสอย่านะ ปูนปูน น่ารักอ่ะแต่ว่าอย่าไปโดนเขาขวิดเชียวนะ ปูนปูนน่ารัก เดี๋ยวเขาให้เราทำอะไรเขาให้เราทำอะไรให้หาสวิตช์เปิดโอ้ยอย่าพูด โอ้ยตายแล้วตายแล้วต้องแป๊บหนึ่งนะอย่าขวิดเราขอร้อง โอเคเราต้องหาสวิตช์มันต้องอยู่ที่ใดสักที่หนึ่งที่เรามองไม่เห็นสวัสดีฮะอย่าขวิดเราสิปะโถ โอเคเราเจอสวิตช์แล้วนี่โอเค ปูนปูนไปแล้ว เย่แป๊บหนึ่งนะ นี่มันบล็อกอะไรโอ้ยอุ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 ้ยไอ้ตูดหมึกตูดหมึกตูดหมึกนายมาด้วยไม่ไอ้ปูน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  ปูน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 อ๋อ ปูนปูน ปูนปูน เกม Mini World เป็นเกมที่แบบบันเทิงดีฮะโอเคฮะลงมาข้างล่างระวังไอ้ตัวปูนปูนด้วยนี่ไงไอ้ตัวปูนปูนอย่าทำเราไอ้ปูนปูนนี่แน่นี่แน่นี่แน่ไอ้ปูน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 ชึกกระชักชึกกระชักชึกกระชักโอ้ โอเคผมคิดว่านะฮะเราควรจะรีบไป save เราปิดประตูปิดประตู save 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 โอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอ้ย ปูนปูนดองดองปูนปูน เกม Mini World เป็นเกมที่น่ารักนะเอาจริงโอเคฮะจบไปอีกหนึ่งด่านนะง่ายๆโอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะมันต้องใช้คันโยกเหรออ๋อแล้วคันโยกไปอยู่ไหนอีกละเอาอีกแล้วคันโยกจ๋าคันโยกอยู่ไหนคันโยกคันโยกคันโยกอยู่ในนี้หรือเปล่าในนี้หรือเปล่าในนี้ไหมในนี้ในนี้ในนี้โอ้โหมีกล่องโอ้ โห เดี๋ยว ผมว่าคลิปนี้เราโชคดีมากๆนะอันนี้ก็เปิดกล่องขั้นแรกปุ๊บเจอเลยคือเนี่ยเขาซ่อนเอาไว้ในกล่องนี้ไต่เลี้ยวโชคดีอะไรขนาด โอเคฮะผ่านด่านเรียบร้อยจึ๊บโอเค ด่านสุดท้ายฮะด่านที่ โอ้ไม่นะทำไมข้างล่างมันดูน่ากลัวจังเลยมันดูน่ากลัวมันดูโอ้ อ๋อมันเป็นน้ำก็เลยมันดูมืดๆสวัสดีครับเสียงอะไรอะผมรำคาญมากเลยอะวิว มันคือตัวอะไรอะ กำจัดผงฮะ ให้กำจัดผึ้งอ๋อกำจัดผึ้งโอ้โหมีอาวุธให้เราเลือกด้วย ต้องดูโฆษณาใช่ไหม โอเคฮะเรามีปืน แล้วก็มีดาบชนิดหนึ่งดาบพิซซ่าซะด้วยโอเคมันคือผึ้งชนิดหนึ่งนะฮะเรายิงเขานะฮะนี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้เจ้าบังอาจบุกรังของข้าอย่างนั้นเหรอว้าว โอเคฮะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะ เจ้าบังอาจบุกรังของข้าใช่ไหมเจ้าจงตายซะเถอะเจ้าจงตายซะเถอะใช่เราตายก่อนแล้วทำยังไงอ่ะหรือว่ามันจะมีเทคนิคที่ว่าแบบเราสามารถยิงอย่างนี้ได้ไหมนี่เราขี้โกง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 นี่แน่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 แล้วทุกครั้งที่เราทำ damage กับปึ๊ด เนี่ยโอ้ยแล้วเราจะไปผ่านได้ยังไงเนี่ยถามจริงมันมีจุดอ่อนหรือมีอะไรในนี้ไหมอ่ะ ไม่มีจุดอ่อนเลยเหรอแป๊บนึงนะฮะ เราทำอะไรได้บ้างอู้ อายโอเค ขอดูแป๊บหนึ่งนะขอแอบส่องแป๊บหนึ่งนะด้วยความเคืองมันมีเลือดเท่าไหร่เนี่ยแป๊บหนึ่งพึ่งหายมันมีเลือดเท่าไหร่มันมีเลือดเท่าไหร่ขอดูแบบมันมีเลือดเท่าไหร่อ่ะเลือดในเต็มตลอดเวลาเลยหรือไงเนี่ยผมถามนิดนึงเหอะ โอ๊ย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 ไอ้เจ้าผึ้งโอ๊ยไอ้เจ้าผึ้งนี่เนี่ยโอ๊ยโอ๊ยผมว่าผมต้องหาวิธีจัดการกับไอ้เจ้าผึ้งนี่แหละเราอาจจะห้ามออกจากพื้นที่ตรงนี้ก็ได้เราอาจจะต้องอยู่ภายในห้องแห่งนี้ถ้าเราเข้าออกห้องมันจะเลือดเพิ่มอย่างงี้ป่ะอ่ะลองดูนี่แน่นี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 ่ยิงไม่โดนเลยปะโถ
1 hour later.
เฮ้ยเฮ้ยบอสผึ้งเลือดลดแล้วเห็นเปล่าโอ้ยนึกว่าจะมีปัญหานี่ไงเลือดมันลดแล้วโอเคนี่เอาหายไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้ผมเห็นมันลดอยู่นี่ไงเลือดลดแล้วโอ้ยลดแล้วโอ้ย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 น้ำตาจะไหลเมื่อกี้มันน่าจะเป็นบั๊กอะไรสักอย่างตายแล้วโอเคฮะนึกว่าจะ bad ending กันจะแล้ว นั่นแหละไม่รู้ดิฮะก็เราก็ยิงไปเรื่อยๆนะฮะแล้วมันก็ได้นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตายซะเถอะตายซะเถอะตาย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 ซะเถอะไอ้นี่แน่แป๊บหนึ่งนะฮะอีกนิดเดียวอีกหน่อยเดียวตายนี่ ตายแล้วโอเคอ้าว อ้าว โอเคฮะเอาเป็นว่าเราชนะมาเรียบร้อยครับไปจบด่านกันได้เลยเฮ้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  ตัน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 อ๋อนี่ไงครับผึ้งหน้ายิ้มของเราฮะ น่ารัก น่ารักบวกหน้าเอ็นดูบวกขำแล้วเราก็จบด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะอ้าวตัวนี้ถ้าเรากระโดดเข้าไปจะไปที่ไหนเอ่ย ส่งไปยังไม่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 ปาก อย่าพึ่งเลยฮะอันนี้ถ้าเกิดเราไปแล้วมันจะไปที่ไหนอ่ะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะยืนยันมันจะไปที่ไหน
Nope.
ไม่เอาเป็นว่าเราจบด่านแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะดังนั้นครับจบแล้วจบมือเย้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 จบแล้วจบแล้วจบแล้วเย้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  ถามว่าเป็น map ที่ดีไหมก็เป็น map ที่ค่อนข้างดีระดับหนึ่งเลยฮะดังนั้นฮะเราก็จะมารีวิวนะฮะชอบนะฮะโอเค เป็น map ที่สนุกดีงาม ต้องเขียนว่าอะไรอะ สร้างสวยดีระบบดี ผึ้ง น่ารักดียอยักษ์กรันก็อะไรประมาณนี้แหละฮะไปเลยฮะโพสต์เย่ให้กำลังใจคนทำ map นะฮะจบกันไปอีกหนึ่ง map นะฮะ map ที่ชื่อว่า Fun Honycomb นะฮะที่สร้างโดย m e d o d e s นะฮะ User ID ตามนี้นั่นแหละถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้เลยแต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub กันให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะไปถ้าชอบคลิป Mini World อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย